กินข้าวกับหยังนี่
หิวหลาย
หิวแห้ง
ทำไงบอก
หิวคัก
เว้ยเปิดเห็ดในน้ำตัวนี่ อาด
เอาให้นั่นลงไปหมัดล่า
ได้ปลาเผาน้ำบอกกัน
ปลาเผาบ่ได้
ว่า
หาเบิ่งหมด
หายาก
อำเภอกับบ่มี
มีหยังไหมคะนี่
หมาล่าส้มตำ
เป็นส้มตำกับ บาร์บีคิวหมาล่า
เนี่ยอะไร
เอาส้มตำ อันนี้กับข้าวมาจากวัด
เนี่ย อันนี้ของธิดาเนี่ย
เออเอาแมน
มันไม่ใช่เหรอ
อยู่ในรถบ่ อันนี้ถือส้มตำ อันนี้ เอาไปด้วยไหม กินเป็นอยู่กับส้มปลา นี่อย่างเนี่ย
สูงเท่าไหร่เนี่ยธิดา
360ค่ะ
ส้มปลา โอ้ ไปทางใดนะ ทางไหน เอาดูถุงมะม่วงถุงหนึ่งไปไหนเอาลงแล้วบ่
หืม
โอ้นั่นไหนเห็นแล้วพี่ดา
อืม
ฮะ ก็มีแหละ แอนออมเรื่องแหละตรงนี้อย่าง
โอ้ย รัก ใจ
เพราะว่าบอกลงชาพวก
เดียว คน
บอกได้อยุ่สักคนพอดี
เวลา
บ่แม่น หมดอำเภอบ่มี
เมื่อดังเพิ่มมีปลาเผา
ใช่อย่างนี้ปลาเผาบ่มี
ฟังนั้นตกอับอันนี้เนาะ
ถามพระเจ้าว่า แต่กี้มีอยู่สามเจ้าหมดตลาดแต่ละพระเจ้าเข้าขายเป็นหลายเดือนแล้วนี่ ไอ้นี่เหรอ
เด็กตำมันฮือ เอา
บอกไปอยู่สกลพอดี
ลุงชันลืมอย่างหนึ่ง
เรื่องหยัง
บ่มีข้าวเหนียวไหม
เอา ใจเย็นใจเย็นเออข้าวเหนียวอ่ะ
โอ้ย กินได้บ่นี่
กินได้กินได้เลยกินได้เลยค่ะ
ไม่กินเลยนะ
หนูกินได้เลยไม่ต้องรอ
ชิม
อ่ะ
ชิกินให้มึงเลยค่ะ
น้องโมมากินดิลูกไปกินกับพี่ไปกินกับพี่ธิดาไป
อืม
กินเลยกินกับพี่
อร่อยไหมคะ
เออค่ะ กินคือกันบ่ เผ็ด ไม่เผ็ด
ไปซื้อตำบักหุ่งแม่ค้าวันฝัน ยังก่อนยังก่อนบ่ เป็ดย่างเกลือว่าซั่นว่า แต่ว่าบ่ทันได้สุกเด้ท่านสุกจ้าว่าซั่น ถ่าอีกชั่วโมงนึงได้บ่ว่าซั่น ให้ถ่าเป็นชั่วโมงพุ่น
ปลาหลุด ปลารู้แล้วเหรอคะ
สับประหลาด
อ๋อนิดหน่อยก็เพิ่งจักกินเลย
โอ้ยก็บ่คือผู้ใหญ่ๆล่ะเนาะก็นั่งซื่อๆอยู่ผู้ใหญ่ๆนั่น
โอ้
อันนี้ผักกะเพรา โอ้ มีข้าวหุงบ่ล่ะ
นี่เลย
ข้าวเจ้าก็มี
เจ้าว่าน้ำโย
กินเลยกินเลย มีถ้วยบ่ล่ะ
ตรงนี้จานมัน
ปลามันเป็นจานธรรมดาจาน
นี่หิวแห้งแล้ว
หิวแห้งคนละคนนี่หิวคัก จมหิวข้าวหลายรอบแล้ว
ต้องไปหมด
กินให้มันสมกับจมหิวเด้อ
ต้องไปหมดทางเที่ยงเลย ว่ามันจะเป็นที่ยังริมโขงแถวนครพนมแถวอัน มุกดาหาร ไปมันแต่บ่มีหยัง มันบ่คืออยู่ทางมุกดาหารนะ
อยู่นี่บ่มีดอกค่ะ
มันบ่มีหยังเลยเลยอยู่อัน
เออขอบคุณค่ะ
นี่กินผักหลายๆมันจะได้แข็งแรง เล็กหน่อย
โอ้
ไปกระเป๋าไปหา
ผักก็แม่นผักธรรมดานี่
ผักธรรมชาตินะคะ
ไงพูดผัก
กินเลย เอาข้าวไหม
เอา
เออจานตักมาใส่กัน
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
ฮะ
ไม่เข้า
ให้กินได้สองคำไปเลย เดี๋ยวเสีย
กำลังแซ่บ ขอบคุณค่ะ
อยากไป
กินก่อนเลยเด็กหน่อยหิวข้าว เอาไม่เรียกแม่มากินข้าวเลยธิดา
น้องเด้อมากินข้าวเด้อ
ธิดาบ่อิ่ม
โอ้ใช้ได้ซื้อ เดี๋ยวซ้อนซ้อน ซ้อนดีเนาะ
เขาอันนี้มีอยู่กับพวกกินก่อนเลย ได้จะต้มปลาบ่
มีต้มปลาหรือ
ต้มปลาต้มมัตวัด
ต้มปลาหลกหน้าบ่หรือต้มปลาขนา
เฮ็ดยังไงล่ะ
กดถ่ายเริ่มใหม่ก็ได้
อันนี้คืออะไร
คั่วกลิ้ง
ผู้เฒ่าเอ้ยมาเด้อ
กินเลยเด้อกินเลยเด้อ กินเลยค่ะนี่ค่ะ อาจารย์ลองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวผมเพิ่งกินแล้ววะ
โอเค
เดี๋ยวไปร้อยไหนก่อนกระทง
นั่งเลยค่ะนั่งเลย
บ่ได้โมโหหิวเด้อบ่ได้เป็น
วันนี้แม่ยาย วันนี้แม่ยายผู้กองเทพครับ อยู่มุกดาหาร
ดีแล้ว
น้องหญิงไงอยู่ข้างใน
อยู่หันดีเพิ่นนั่งอยู่พุ่นเบิ่งดาว
อ๋ออยู่ตรงนู้น เอ้าพี่น้อย
กินได้แล้ว
โอ้ได้กินปลา
ไปถ่ายรูปเมื่อกี้แล้วกินยังอิ่มเหรอ
จอดอันแถวสีสงครามมันมีอยู่ป่าเพื่อได้เผา
เฮ้ย
ปลาสด
แตงโมทำไม เหมือนหมักน้ำเต้าเหมือนอะไร พันอะไร
สายพันธุ์อะไรนะ
แต่เขาลูกกล้อง
ทำไม่แต่เล็กหน่อยแต่เดี๋ยวนี้กินเขาว กินเขาวกับหยังนี่
หิวหลาย
หิวแห้ง หิวคัก
แล้วก็ไปกดอัดเอาอยู่ไม่ได้เพลงเลย ไม่เป็นอยู่บ่
บ่เลยนะ อันนี้อีหยังอ่ะ
มาล่า ผ้าขี้ริ้วเหรอ
หรือเปล่า
กินเป็นไหมธิดากินเป็นไหม
กีฬากินไม่ได้
แมงกะพรุนหรือผ้าขี้ริ้ว
กินเดียวค่ะ
เออบ้างนั่นแหละได้ยินบ้างนั่นแหละกี่ทุ่มแหละ
สบายนั่งสบายนั่งโอ้เอิญมันจะกินก็เลยเนาะ
ตั้งกล้องดูฝนดาวตก
เออ